สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอีกแล้วครับ ภารกิจของผมวันนี้ก็ได้มาทำ บ่อเพาะเลี้ยงปลากัดป่าหนองเล็งทรายต่อนะฮะ หลังจากที่ผมได้ ทำบ่อแรกไปแล้วนะครับ บังเอิญว่ามีปัญหาอีกแล้วครับในเรื่องของ บ่อไม่สามารถ อุ้มน้ำไว้ได้นานครับ เพราะว่าในการใช้ดินเหนียวแล้วก็เปลือกหอย ยังไม่สามารถที่จะกันน้ำไหลออกจากบ่อได้นะ มันจะมีการ น้ำลดลงไปตามระดับของน้ำด้านนอกนะฮะ ซึ่งตรงนี้ครับ ผมได้ทำขอบบ่อไปแล้ว แล้วก็ ปูกระเบื้องหอยเปลือกหอยไปนะ ตอนนี้เปลือกหอยผมหมดครับ นี่ฮะ ก็เลยต้องพักบ่อนี้ไว้ก่อนเนี่ยกำลังเริ่มสวยแล้วเชียวนะฮะ นี่เป็นสภาพบ่อที่ ความคืบหน้านะฮะ อ้าวมีปูด้วย ยังมีชีวิตอยู่ไหม ไม่มีชีวิตแล้ว ตายนะครับ มาตายอยู่ในนี้นี่เองนะ นี่ครับเป็นสภาพบ่อที่ผมได้ ทำยังไม่เสร็จดีครับ เพราะว่า เปลือกหอยหมดก่อนนะฮะ ยังไม่ได้ขัดล้างเปลือกหอยนะ ถ้าเปลือกหอยได้ น้ำชะล้างก็จะมีลวดลายแบบนี้ครับ สวยงามครับ ติดอยู่อย่างเดียวครับ มันกันน้ำไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าบ่อนี้ผมจะรอให้ น้ำมันแห้งสนิทก่อน แล้วผมจะใช้ปูน กันซึมนะฮะ ลงไปยาแนวระหว่างเปลือกหอยนะฮะ แล้วก็จะทำ ขอบตรงนี้เพิ่มนะฮะ จะปูเปลือกหอยเพิ่ม ก็คงต้องไปเก็บเปลือกหอยแล้วฮะตอนนี้ นี่ฮะ ระดับน้ำตอนนี้ก็ เริ่มลดลงบ้างแล้วนะ ฝนขาดช่วงไป2 วันแล้วครับ และตอนนี้ผมมีเรื่องมาอัปเดตอีกนิดนึงครับนี่ฮะอุปกรณ์ที่เราได้ นำมาประยุกต์ใช้นะครับผมได้ ซื้อของเก่านะฮะเป็นเก้าอี้ของเก่าจากร้านขายของเก่ามาฮะ ประยุกต์ใช้ในการทำ บ่อเพาะเลี้ยงปลากัดชั่วคราวอีกแล้วครับนี่ฮะ ผมใช้การฝังลงไปในดินแล้วก็มีรังไข่ไว้ ตรงนี้เราจะใช้เป็นปลูกไม้น้ำด้านบนนะฮะเพื่อบังแดดแล้วก็กันนก ที่จะมาจิกกินปลากัดนะฮะ เราทำคอนโดให้ปลากัดอีกรูปแบบหนึ่งครับซึ่งตอนนี้ผมขุดได้ไปแล้ว 6 บ่อเล็กๆนะฮะก็ถือว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับปลากัดก่อนตอนนี้มันอยู่ใน โอ่งที่บ้านนะฮะค่อนข้างจะกินจุแล้วก็ตัวมันเริ่มใหญ่ขึ้นนะฮะ เราจะต้องรีบๆหาที่ ให้มันมา ฟักวางไข่กันนะฮะ ผมก็ได้ ออกแบบดีไซน์นะฮะ รูปแบบนี้เพิ่งขุดนะฮะยังไม่มีการตกแต่งนะวาง ตำแหน่งของแต่ละบ่อแต่ละอันไว้นะฮะนี่ฮะ คิดว่า เรื่องของการ กักเก็บน้ำคงไม่มีปัญหาสำหรับบ่อในรูปแบบนี้นะฮะนี่ก็เป็นรูปแบบที่2แล้วนะฮะ เป็นการทดลองเช่นกันครับก็เดี๋ยวมาคอยติดตามดูกันครับว่าบ่อปลากัดของเรารอบสระ น้ำตรงนี้จะมีกี่รูปแบบนะฮะ นอกเหนือจากนี้เราจะมีการแต่งให้มันสวยงามด้วยนะฮะ ไอเดียขั้นต่อไปของเราอาจจะต้องทำเป็นน้ำตกด้านบนตรงนี้ให้กับบ่อที่เป็นเปลือกหอยด้วยนะฮะ เริ่มมีงบประมาณในการ งบประมาณค่าใช้จ่ายในการทำบ่อแล้วฮะ งบประมาณของผมก็ได้จากกำไรขายลิ้นจี่เล็กๆน้อยๆที่สมาชิกสั่งซื้อนี่แหละฮะ ถ้าสมาชิกไม่สั่งซื้อนี่ ก็ไม่มีเงินมาซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ครับก็ถือว่าต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านที่อุดหนุนลิ้นจี่แม่ใจนะฮะแล้วก็ใช้บริการ G-Folk ในการจัดส่งให้นะฮะ กำไรบางส่วนแล้วก็นี่ฮะเจียดมาซื้อของราคาถูกๆมาประยุกต์นะฮะ ราคาก็ไม่กี่บาทนะฮะ เราไปคัดวัตถุดิบที่มันพอจะใช้ประโยชน์ได้มานะก็ เรามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทราบเท่านี้ก่อนนะสำหรับ การอนุบาลปลากัดเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์มันนะฮะจะ มีการพัฒนาไปถึงไหนก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจ G-Folk ด้วยนะครับผมในการ ทำภารกิจ อนุบาลขยายพันธุ์ปลากัดป่าหนองเล็งทรายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม